เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายชัยวัฒน์ แสงศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร กอรมนจังหวัดยโสธร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธร ที่ทำการปกครองจังหวัดยโสธร หัวหน้าด่านกักกันสัตว์ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธร สคบจังหวัดยโสธร อำเภอเลิงนกทา สถานีตำรวจภูธรเลิงนกทา สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเลิงนกทา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการสต๊อกเนื้อสุกร ร้านจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละ ในพื้นที่จังหวัดยโสธร จำนวน สี่ แห่ง ที่มีการแจ้งเข้ามา ว่ามีปริมาณตรงกับที่แจ้งตามประกาศคณะกรรมการกลาง ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง การแจ้งปริมาณ ราคา สถานที่เก็บ และการจัดทำบัญชีคุมสินค้าสุกร เนื้อสุกร ลงวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อป้องกันการกักตุนและการฉวยโอกาสขึ้นราคาเนื้อสุกรชำแหละ ผลการตรวจสอบ ปรากฏว่าไม่พบความผิดปกติทั้งด้านปริมาณและที่มาของสินค้าเนื้อสุกรดังกล่าว สำหรับภายในห้องเย็นที่มีการเก็บเนื้อสุกรนั้น ก็ไม่พบว่ามีการสต็อกเกินกว่าที่กำหนดแต่อย่างใด